โม ปริณา เปิดตัวคาเฟ่ Mello Yello Bar กับคอนเสิร์ตวงเคลียร์ แพท เคลลี่ ร่วมยินดี ล่าสุดได้เปิดตัวยิ่งใหญ่กับการ grand opening คาเฟ่สไตล์ชิลสุดชิค Mello Yello Bar ณ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีกับคอนเซปต์ บรรยากาศทองหล่อราคาเด็กมอ โดยเปิดบริการตั้งแต่ 11 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา เรียกว่ากลางวันมานั่งจิบกาแฟ ตกค่ำมานั่งชิล ฟังดนตรีสดจากศิลปินดัง โดยมีทั้งโซน indoor และ outdoor และชั้น 2 ไว้รองรับลูกค้าหลากหลายสไตล์ สำหรับบรรยากาศในค่ำคืนของการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ลูกค้าและแฟนคลับเข้ามาใช้บริการอย่างเนืองแน่น พร้อมสนุกสนานไปกับมินิคอนเสิร์ตศิลปินวงเคลียร์ นอกจากนี้ยังมีเหล่าเพื่อนพ้องมาร่วมยินดี รวมไปถึงเพื่อนดารานักแสดง ทั้งเคลลี่ธนภัทรและแพทณปภา ที่มาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม เรียกว่าชื่นมื่นและอิ่มใจไปกับความสุข ในค่ำคืนของการเปิดร้านอย่างเป็นทางการเลยล่ะค่ะ